คู่นี้เลยดีกว่าครับพี่เอศุภชัยและพี่อั้มพัชราภานะครับอยู่ด้วยกันก็มีแต่แบบสีสันสดใสนะหลายคนรอลุ้นนะว่าเมื่อไหร่นะพี่อ้ำเขาจะกลับมาเล่นละครนะพี่กี้
ก่อนที่เราจะคุ้นชินคุ้นตากับคุณเอศุภชัยเจ้าของตลาดเนี่ยนะแล้วก็เจ้าของอาหารอร่อยๆนะคะเขาคือผู้จัดละครมาก่อนเขาคือพูดง่ายๆคือเป็นคนที่นำพาหลายๆคนโด่งดังทั้งนี้นั้นคือก็จะจัดละครนะแต่เขามีข้อแม้ว่านางเอกเขาก็คือคนข้างๆ
ใช่ เพื่อนเขาเลย
และสำคัญกว่านั้นคือฟังสัมภาษณ์ดีๆมัดมือชกเป็นยังไงนะเชิญค่ะ
<laughs> เชิญครับ
อ้ำไม่ได้รังเกียจรังกรในการเล่นละครแต่ที่ผ่านมาที่บอกว่าอ้ำรับเล่นอ่ะอ้ำไม่รู้เรื่องชาวเน็ตก็จะบอกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมไม่อยากเล่นกันอยู่บ้านสิฉันไม่ได้ตอบตกลง คุณไปคุยกันเองอะไรเงี้ยก็บอกเขาว่าถ้าเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ
จริงๆอ้ำมีงานอื่นอยู่อ้ำขอไปเที่ยวเล่นก่อนอุ้ยต้องเปิดกล้องแล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะ
มัดมือชก
สุดท้ายจริงๆอ่ะมันก็ดูที่จำนวน
แล้วคือเวลาไปคุย
ตอนถ้าตอนเยอะมากพอหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ตอนเยอะมากพอค่ะ พี่อ้ำขา15 ตอนเนี่ยเดียวค่ะเหมือนละครใหญ่
ไม่เยอะเลยนะปกติ15ตอนของอ้ำจะตัดเพิ่มอีก3
โอ๊ยตายแล้วเธอนี่ก็คิดทุกเม็ดนะหมาเธอยังคิดเลยอ่ะเออทุ่มสุดตัวเลยค่ะ ตอนนี้หมดตัวก็ว่าได้อย่างเนี้ยค่ะ
อ้ำบอกว่ารู้ว่าเจ๊งอ่ะจะทำทำไมเพราะเขาว่าอยากให้ละครมาดีเขาจะทุ่มทุกอย่างให้ประชาชนได้ดูแต่เขาก็อยากทำแล้วเขาอยากให้ละครเรื่องสุดท้ายของเขาว่าเป็นอ้ำเล่นด้วยอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ทำแล้วก็ได้เขาบอก
ค่ะ แต่อยากทำ
รอดูรอชมเลยละค่ะเรื่องราวของนางเอกคู่ใจต้องเป็นคุณอ้ำเท่านั้นสำหรับคุณเอศุภชัยแต่อีกเรื่องราวหนึ่งนะพี่คุณนะ
ครับ
คือก่อนหน้านี้เราเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์ว่าคุณปุ๊กลุกกับคุณไม้
ไม้ภัทรเดช
ก็คือเข้าประตูเข้าโบสถ์อะพูดง่ายๆเป็นคู่สามีภรรยากันแล้วอะแต่เรื่องนี้เราเห็นวันที่14ปีนี้แต่เขาน่ะ
ใช่ครับ
ร่วมหอกันเนี่ยโอ้2 ปีแล้วนะ
ปี67นะครับแต่งงานกันไปตั้งแต่ปี67อ่ะพี่กี้
แล้วเก็บได้ยังไงคนที่อยู่ข้างๆเมื่อกี้พี่เอคะพี่เอเก็บความลับได้ดีมากๆเล่าถึงความเซอร์ไพรส์เพราะว่ามีนางเอกเพียงคนเดียวไปร่วมงานคือคุณอ้ำค่ะ
คือพี่อ้ำเนี่ยเก็บความลับเก่งมากนะ 2 ปีไม่มีใครรู้ขนาดพี่เอยังไม่รู้เลยพี่กี้
เก่งมาก ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคือบอกจากใจเลยนะว่าเราต้องถามเรื่องนี้ว่าการเก็บความลับครั้งนี้คุณอ้ำคะคุณทำได้อย่างไรถามเลยเชิญค่ะ
เชิญครับ
ใช่ใช่เขาเป็นภายในอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยก็จะมีเจอกันไม่กี่คนเองค่ะ
กับพี่เอยังไม่บอกเลย เพราะถ้าบอกเอก็โลกรู้
ถ้าบอกเอโลกรู้ บอกอ้ำไม่พูดอยู่แล้วทุกคนช่วยไม่มีข่าวออกมาเลยค่ะ อ้ำก็อยากจะลงรูปบ้างเลยจนอ้ำขี้เกียจลงแล้วรูปตัวเองชุดสีเขียวก็กะจะลงเขาเป็นคู่ที่น่ารักกันอยู่แล้วแล้วอ้ำเห็นเขามาตั้งนานแล้วมันก็ไม่ได้พิเศษแต่รู้ว่าน้องสวยมากที่สุดสวยกว่าทุกครั้งที่เราเห็นคนเป็นเจ้าสาวเราจะรู้สึกว่าเขาสวยมากๆวันนั้นน้องไมค์ก็หล่ออยู่แล้ว
เก่งคนนี้เก่ง
อ้ำรู้โลกไม่รู้แต่เอรู้
ก็พร้อมนักข่าวนี่แหละ
สำหรับพี่นะพี่จะบอกเลยว่า คนเรานะบางทีบางเรื่องนะถ้าเพื่อนบอกว่าอย่าไปเล่าต่อนะ
ครับ
ไปเล่าคนอื่นนะอย่ามาบอกพี่ ถ้าพี่อุ่นบอกพี่สิ
พรุ่งนี้ก็รู้ทั้งประเทศ
เป็นคนหนึ่งที่แบบเหมือนพี่นะเหมือนหมาพุดเดิ้ล
ใช่
ปากเปาะ
ครับผม
พูดไปเรื่อยแต่ก็รู้อยู่นะว่าอะไรว่าคือหลังบ้าน
ถูกต้องถูกต้อง
อะไรคือมันไม่เขาเรียกว่าก็รู้อยู่ว่าก็โตอยู่นะพอจะรู้ว่าอันเนี้ยคำว่าอย่าไปเล่านะถ้ามีมุมปากยิ้มเนี่ยแสดงว่าเล่าได้
ใช่ ใช่
แต่ถ้าแบบขอร้องนะโอเคจะรู้
อันไหนจริงอันไหนเล่นแย่งได้นะครับแสดงความยินดีกับคุณปุ๊กลุกกับคุณไม้อีกครั้งด้วยนะครับ
จะรู้ค่ะ จ้า